ใครไปกล่าวร้ายในหลวง กรรมหนักมากนรกสถานเดียว
หนึ่งด้วยพระบารมี นะครับของรัชกาลที่เก้า สองด้วยพระบารมีของรัชกาลที่สิบและราชวงศ์จักรี สาม คือความจงรักภักดีของพี่น้องคนไทยทุกคนเลยที่ร่วมมือกันคนละน้อยละเล็กละน้อยนะครับประชาชน นะครับที่แสดงตัวและไม่แสดงตัว คนที่ปิดทองหน้าพระ และปิดทองหลังพระเป็นกลุ่มนายอินหรือไม่เป็นกลุ่มนายอิน นะครับพอเห็นความไม่ถูกต้องเห็นความไม่ยุติธรรมนะครับเห็นเรื่องไม่จริงทนไม่ได้ นะครับทำให้รัชกาลที่สิบนั้นเกิดความมั่นคงขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ผ่านมาเราพูดโอ้ยจะไม่มีแล้วผมบอกมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ วันนี้คงเป็นที่พิสูจน์ชัดเจนนะครับว่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่หุ้นส่วนโหวตมากันเป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับอันดับหนึ่งในหัวข้อที่ว่าทำไมยังมีรัชกาลที่สิบอยู่ต่อไป นะครับแล้วก็สาเหตุที่น่าเหลือเชื่อที่ ปรากฏว่าตอนนี้กลับมีคนที่แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบมากขึ้น
อะไรมันจริง
รักเรา
อะไรมันไม่จริง
เท่านี
เพราะคนแน่จริงนี่เขา
นี่คือในหลวงในดวงใจ
เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าว
ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้
ลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ
ยังศิราพระบริบาทใต้ร่มพระบารมี
ก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง
ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้
นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่เก้าไว้
เรารักในหล
ก็
วง
เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว อ่าอยู่ในความจริง อยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล
พ่อคือแก้วตาขวัญใจ
ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย
จะเทิดจะทูลไว้เนื้อชีวัน
จะ มีความสุขปลอดภัย
พ่อเป็นดังแสง
น่าอยู่
ในดวงใจนิรันดร์
สบาย
กว่าคิดดูว่า บารมีของในหลวงมันธรรมดาไหมพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสมมุติเทพอ่ะใช่ไหมถ้าไม่มีบารมีมามาถึงขนาดชั้นเทพเทพ เทพเทพเทวดาจะมา เป็นหนึ่งหนึ่งในหกสิบล้านเหรอใช่ไหมล่ะ หนึ่งในหกสิบล้านเนี่ยมันก็สร้างบารมีมาไม่ไม่ธรรมดาหรอกนะ เนี่ยก็เลยบอกบอกบอกในหลวงท่านบอกมหาบพิตรมหาบพิตรสร้างบารมีมามากมายไก่กองจึงมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยซึ่งซึ่งในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็เรียกว่าสมมุติเทพนะแต่นี้เพราะฉะนั้นบารมีมหาบพิตรที่สร้างมาเนี่ยและปัจจุบันที่มหาบพิตรใส่ใจสนใจในในการประพฤติปฏิบัติธรรมอีกมันเป็นมันเป็นบุญมันเป็นบุญเป็นบารมีที่สวมกับบารมีเก่าขึ้นมาอีกนะแต่นี้ผู้ที่จะมาคิดล้มล้างบารมีอันนี้นะเขาเขามีเขาสร้างบารมีมาขนาดไหนเหนือบารมีอันนี้ไหม ถ้าไม่เหนือมันจะมันจะย้อนกลับไปทำความวิบัติให้เกิดขึ้นนะก็เหมือนกับลองดูสิใครมาเฟี้ยงฟุตบอลใส่ผนังดูสิเฟี้ยง ฟุตบอลใส่ผนังเป็นยังไงเฟี้ยงเขาไปแรงมันก็ย้อนกลับมาแรงเนี่ยแหละใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะมันปฏิเสธไม่ได้ละเรื่องกรรมเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาของเราท่านสอนให้เชื่อกรรมใช่ไหมถ้าทำทำกรรมชั่วแล้วเนี่ยทำบาปทำกรรมชั่วแล้วใครจะไปเสกเป่ายังไงโดนบันดาลให้มันดีมันไม่มีทางดีได้หรอกเหมือนลองสาดน้ำมันลงไปในน้ำเนี่ยใครจะไปเสกเป่าให้มันจมได้ไหมไม่ได้มันยังไงก็ต้องต้องลอยจนโยนหินใส่น้ำดูสิใครจะไปเสกเป่าให้มันลอยได้ไหมไม่มีทางยังไงมันก็จมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครสร้างกรรมอะไรไว้เนี่ยมันก็ต้องรับกรรมอันนั้นแหละไปเออมันปฏิเสธไม่ได้หรอกใช่ไหมอันนี้ก็พูดให้มหาพระองค์ท่านฟังเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมหาบพิตรเนี่ยบารมีของมหาบพิตรที่สร้างมาแต่เก่าก่อนสะสมมาเป็นบุพเบกตบุญญาตาการสั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนเนี่ยแล้วก็บารมีในปัจจุบันที่มหาบพิตรมาปฏิพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย จะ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 รวมเข้าเป็นบารมีที่จะทำให้มหาบพิตรทำหน้าที่ ทำหน้าที่นำพาประเทศชาติไปสู่ความความเจริญนำพาประชาชนไปสู่ความสุขความเจริญความมั่งคั่งได้อย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยเนี่ยอาตมาสมเป็นสรุปให้ท่านเนี่ย
ชีวิตในหลวงไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลย ในหลวงเกิดไม่ได้ขวบกว่าๆก็กำพร้าพ่อแล้ว พ่อของในหลวงเราคือสมเด็จพระมิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทย พระองค์เรียนจบแพทย์มา ไปดูไปช่วยทำงานที่โรงพยาบาลแมคคอมิกที่เชียงใหม่ ขยันเหมือนในหลวง สวรรคตอายุเพียงสามสิบเจ็ดปีในหลวงเกิดมาได้ขวบกว่าๆพ่อสวรรคตแล้ว สิบแปดปีในหลวงต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่แปด สิบเก้าปีในหลวงไปศึกษาต่อต่างประเทศเธอรู้ไหมในหลวงไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนพระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไป ในหลวงทำงานด้วยตาข้างเดียวมาหกสิบกว่าปีแล้วนะ กลับมาเมืองไทยทราบข่าวของพระโลกคอพอกกันมากในหลวงนั่งหอไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนเกลือสิ่งที่พระองค์ได้รับกลับมา ในหลวงไปติดโรคไมโครพลาสมาจนทำให้ในหลวงเป็นโรคหัวใจมาถึงทุกวันเนี่ย ต่อมาในหลวงต้องมาเสียแม่ตอนเสียสมเด็จย่าในหลวงเสียพระทัยมากที่สุดน้ำตาไหลร้องไห้เลย ยังไม่พอต่อมายังต้องมาเสียพี่สาวไปคือสมเด็จพระพี่นาง งานถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระพี่นางรถพระที่นั่งจอดสิบห้านาทีในหลวงไม่ลงมาจากรถไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังเพราะอะไรในหลวงลุกไม่ขึ้นครับไม่มีแรงที่จะลุกแต่พระองค์ก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาไม่ถือไม้เท้าไม่ให้ใครประคองในหลวงไม่เคยแสดงความอ่อนแอคนไทยเลยแล้วถามว่าคนไทยเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงสิ่งนี้หรือเปล่าที่เราบอกเรารักในหลวงแล้วเราทำให้ในหลวงของเราทุกคนไม่มีเสียงนะลืมตาขึ้นดูที่จอครับ ไม่มีเสียงเลยดูที่จออย่างเดียว
ซึ่งถือว่าเป็นความปลื้มปิติของพสกนิกรไทย
วันเฉลิมฉลองในหลวงของราชครบหกสิบปี
ได้ ต้อนรับนะคะ
ลองดูดีๆครับ
ต้อนรับพระประมุข
ในหลวงเสด็จมางาน
จาก ยี่สิบห้าประเทศนะคะ
ลองดูนะ
ที่ทรงรับเชิญจากรัฐบาลไทย
ในหลวงเสด็จมางาน
ในการเสด็จมาส่งร่วมงานในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
ในหลวงเดินลากพระบาทแล้ว ในหลวงเดินลากพระบาทแล้ว
วาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
ในขณะที่เดินลากพระบาทลองดูดีๆครับ
ซึ่งพระประมุขและผู้แทนพระองค์จาก ยี่สิบห้าประเทศจะมี
ไม่มีแรงแล้ว แม่ต้องเสียพี่สาวไปปูเป็นโรคหัวใจ ลองดูสิครับบันไดขั้นที่หกอะไรเกิดขึ้น ในหลวงล้มมาครับ เหนื่อยพวกพวกเรามาทั้งชีวิตนะ แล้ววันหนึ่ง ในหลวงต้องมาล้มแบบนี้ แล้วเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงแล้วเราก็ปล่อยให้คนมาจาบจ้วงด่าในหลวงเหรอ เราเป็นทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วปล่อยให้คนมาจาบจ้วงพระองค์เหรอแล้วเราบอกว่ารักในหลวงอะ แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับจากเราในหลวงต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลย แล้วปล่อยให้ในหลวงมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลย แล้วเราบอกเรารักในหลวง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนผมว่าแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใครที่ไปจาบจ้วงพระองค์ ใครไปกล่าวร้ายในหลวง กรรมหนักมากนรกสถานเดียว น่าสงสารสมเพชคนเหล่านั้นเหลือเกิน
รู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ ในเมื่อภาพที่เราคุ้นตากว่า เจ็ดสิบ ปี ภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสวมเครื่องแบบสะพายกล้องในมือถือแผนที่ เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรตามถิ่นทุรกันดาร แต่กลับกลายเป็นการนำมาล้อเลียนโดยคนบางกลุ่มที่อคติใจมืดบอด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ พระองค์จะทรงเครื่องแบบใดๆ ก็ตามหน้าที่ที่ดำรงอยู่ณเวลานั้นค่ะ อย่างเช่นเวลาพระองค์จะไปทรงเยี่ยมราษฎรตามถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะ ท่านก็จะไปในนามของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ก็จะเป็นเสื้อที่มีสัญลักษณ์มีตราชัดเจนค่ะ ที่เรียกว่าเป็นเสื้อสูทเห็นว่าเป็นเสื้อสูทที่จริงไม่ใช่เสื้อสูทนะคะ เรียกว่าเสื้อเบรเซอร์ เสื้อเบรเซอร์เป็นเสื้อที่ตัดเย็บหนังง่าย กระเป๋าแปะบนแปะล่างเย็บไปกับตัวเสื้อเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ และหลายครั้งที่เวลาพระองค์ทรงเสด็จไปในนามของราชการ พระองค์ก็จะทรงชุดราชการค่ะ เครื่องแบบเป็นสัญลักษณ์ ของการทำหน้าที่ เป็นเครื่องแบบเป็นความหมายของการบ่งบอกของการทำหน้าที่ เช่นตำรวจทหารต่อให้ร้อนเพียงไหนก็ตาม ก็ต้องใส่เครื่องแบบ เพราะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในขณะนั้นค่ะ ส่วนเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะคะ พระองค์ทรงโปรดถ่ายรูปมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วล่ะค่ะ ทรงมีกล้องเป็นของพระองค์เองตั้งแต่พระชนมายุได้แปดพรรษา โดยการพระราชทานของพระบรมราชชนนีนะคะ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เพราะฉะนั้นกล้องที่พระองค์ทรงมีอยู่ก็คือถ่ายรูปราษฎรความเป็นอยู่ของราษฎรพื้นที่ต่างๆที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไป เพื่อขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนคนไทยด้วยการเก็บข้อมูลไว้ในภาพถ่ายของพระองค์ค่ะ ส่วนแผนที่ที่พระองค์ทรงถือติดมือตลอดเวลานะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้แผนที่เป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ ท่านได้มองเห็นภาพใหญ่ภาพรวม และสามารถพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างครบถ้วน ก็จากแผนที่ที่พระองค์ทรงเชี่ยวชาญนี้แหละค่ะ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้เกิด สี่พัน กว่าโครงการที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ เป็นส่วนเล็กๆ ที่ยายอยากจะบอกให้กับเด็กๆ ให้กับลูกหลานคนไทยนะคะ ได้รับทราบถึงพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงทุ่มเทและเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยของพระองค์มาตลอดชีวิตของพระองค์ท่านค่ะ ยายอยากจะฝากถึงนะคะ คนบางกลุ่มที่มาล้อเลียน มาจาบจ้วง มาใส่ร้ายป้ายสีพระองค์ท่าน แทนที่จะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ยายคนหนึ่งค่ะ ไม่ยอมที่จะให้พวกคุณมาทำแบบนั้น และยายก็เชื่อว่ามีคนไทยอีกหลายล้านคน ก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันค่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงได้เห็นนะครับว่าการแสดงความคิดเห็นในความจงรักภักดีไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงบุคคลธรรมดานะครับประชาชนคนธรรมดาตอนนี้ถ้านำมาวิเคราะห์มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับกลุ่มทาง Facebook กลุ่มทาง ไลน์ นะครับกลุ่มทางแอปพลิเคชันต่างๆมากมาย โดยที่นะสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทำขึ้นมาเอง นะครับทำเพื่อมาเองเพื่อแสดงการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเขารัก นะครับที่ผ่านมานะครับก็มีการวิเคราะห์ไปต่างๆนานาอ้างพระนะครับพระองค์นั้นนะฮะพระองค์นี้ ฤาษีลิงดงลิงดำซึ่งต่อมาศิษยานุศิษย์ของฤาษีลิงดำก็บอกว่าไม่เคยมีการทำนายอะไรทั้งนั้น พวกคุณเอามาจากไหนนะครับบอกว่าก่อนหน้านั้นก็มีการอ้างว่าฤาษีลิงดำเนี่ยมีการทำนายว่าจะมีถึงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบไม่มีนะครับแล้วก็มีการโจมตีใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จำนวนมากโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียมีการกุข่าวสร้างข่าวปลอมนะครับขึ้นมาจนเกิดการคลางแคลงใจกล่าวหาสารพัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวนะครับ กล่าวหา เรื่องเงินกล่าวหาเรื่องยาเสพติดทั้งที่ไม่เป็นความจริงเลยนะไม่เป็นความจริงเลย นะครับพอไม่เป็นความจริงเสร็จนะฮะก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกระทำการซ้ำๆมีการเขียนนิยายเขียนข้อความพยายามดิสเครดิตลดความเชื่อถือก่อนหน้านั้นกลุ่มคนที่มีการเคลื่อนไหวเรียกว่ากลุ่มคนเสื้อแดง ก็ทำเสื้อทำกลุ่มขึ้นมานำโดยโกตี นะครับ นามสกุลกรดธรรมกุลนะฮะตอนนั้นในโกตีบอกว่าโอ้ยเรารักพระบรมโน่นนี่นั่น เพื่อให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นนะครับสุดท้าย นะครับพอมีการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็มีรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์แต่ก่อนจะขึ้นทุกคนพูดเหมือนกันเลยโดยส่วนใหญ่ไม่มีแล้วรัชกาลที่สิบสิ้นสุดแล้วรัชกาลที่สิบเป็นไปไม่ได้แต่ประเด็นที่ผมจะเรียนคือทำไมเป็นไปได้ ในเชิงงานสังเคราะห์ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันคนส่วนใหญ่พูดเหมือนกัน เพราะคำพูดวาจาภาษาของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้า ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ หลังจากการยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นต้นมานะครับก็เกิดกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง จริงๆมันก็เกิดก่อนตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วล่ะ นะครับก็เกิดกลุ่มคนที่ มีการทำคลิปวิดีโอขึ้นมาจากนอกประเทศ นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับเดิมแล้วก็มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ทำคลิปวิดีโออยู่ในประเทศไทยต่อมาถูกจับกุมหลบหนีไปต่างประเทศ นะครับหลังจากมีการยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ายึดอำนาจจากทักษิณ สิ่งที่ตามมาก็มีการทำเพจมีข้อความใช้หลักป่า ล้อมเมืองนะครับของคอมมิวนิสต์ ทำการโจมตีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง การดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกนะครับโดยใช้นิวมีเดียเมื่อก่อนทำเว็บไซต์โจมตีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นมานะครับต่อมานะครับก็มีการทำ Facebook ทำ YouTube นะครับขึ้นมาเมื่อก่อนก็ไม่มีใครสนใจหรอก แต่ตอนหลังๆทำมากเข้ามากเข้ามากเข้า จนกระทั่งเกิดการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในรัชกาลที่เก้าในระหว่างนั้นก็มีการโจมตีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย คนเหล่านั้นก็ได้รับผลกรรมบางส่วนก็หลบหนีออกนอกประเทศบางส่วนอยู่ในประเทศก็ถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งในระหว่างก่อนจะขึ้นครองราชย์ตอนนั้นก็มีข่าวลือสารพัดมีการสร้างข่าวลือว่ามีการเกิดเหตุในวังมีความขัดแย้งกันโน่นนี่นั่นเพื่อดิสเครดิตหรือลดความน่าเชื่อถือ จนกระทั่งมีผมเนี่ยผมมายืนยันคนเดียวเลยยังไงนั่งยันยืนยันเราจะมีรัชกาลที่สิบแน่นอน นะครับมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง นะครับคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับท่านได้ฝากข้อความให้กับกลุ่มนายอินบอกว่า ต้องร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และท่านเชื่อมือ นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็มีการดำเนินการบางประการนะครับจนกระทั่งปัจจุบันกลุ่มที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะได้ร่วมกันคนละไม้คนละมือนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ จนเป็นที่มา <coughs> ของกลุ่มองค์กรต่างๆที่ร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ละฝ่ายก็ร่วมมือร่วมมือกัน นะครับแล้วก็ดำเนินการ จนกระทั่งแล้วเสร็จ นะครับตอนนั้น พลเอกเปรมยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ขึ้นครองราชย์ตามปกติ นะครับตอนนั้นเรายังงงๆเลยนะคนยังงงๆโอ้ยเป็นไปไม่ได้พระเจ้าอยู่หัวจะขึ้นมาได้ไงครองราชย์ได้ไงรัชกาลที่สิบซึ่งเป็นไปตามหลักมนเทียนบานการสืบสันตติวงศ์ซึ่งเรามีหลักคิดมาจากอินเดียใช้หลักคิดมาจากอินเดียจากนั้นก็ เริ่มทำการขึ้นครองราชย์แต่ประเด็นหลังจากการขึ้นครองราชย์ได้พักใหญ่ๆก็มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งคนเหล่านี้กลับกลายเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงไอ้ที่ว่าเสื้อส้มเยาวชนปลดแอกกับคนเสื้อแดง นะครับ เป็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาก็คนเสื้อแดงเท่านั้นนะการชูสามนิ้วก็มาจากคนเสื้อแดงนะครับก็เป็นกลุ่มเดิม ที่เคยสนับสนุนคนเดิมนะครับที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศ กระบวนการต่างๆเหล่านี้มีการเคลื่อนไหวแต่ ยิ่งดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มากเท่าไหร่ กลับ มีคนที่จงรักภักดีแสดงตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ล่าสุดมีการใส่ชุดเสื้อผ้าเลียนแบบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าในการเข้าร่วมม็อบ สิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะ สิ่งที่ตามมาคือดารา นะครับนักร้องนักแสดงประชาชนทั่วไปตามโพสต์ ข้อความโพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ยาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า นะครับเพื่อแสดงความจงรักภักดี ประชาชนคนไทยได้มีการแชร์ภาพ นะครับงานพระราชพิธีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกมาเป็นจำนวนมาก นะครับในหลวงในหลวงในรัชกาลที่สิบที่อยู่ได้นะครับมาจนถึงณปัจจุบันนี้หนึ่ง เพราะบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าและพระพันปีหลวงและครอบครัวของราชวงศ์จักรีที่ทำมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนกระทั่งถึงรัชกาลที่สิบ นะครับนั่นคือประการแรกประการที่สอง นะครับด้วยบารมีของพระองค์เอง นะครับที่เป็นคนตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งนะครับเข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งคนที่เคยเข้าเฝ้าก็ออกมาพูดหลายต่อหลายครั้งล่าสุดพระท่านก็เคยออกมาพูดนะครับว่าท่านเป็นคนที่มีบารมีเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับที่จะมีคนพูดให้ร้ายแต่ท่านก็จะผ่านอุปสรรคเหล่านี้มาได้การที่มีในหลวงพระมหากษัตริย์นะฮะซึ่งเป็นรัชกาลที่สิบอยู่ณปัจจุบัน เหตุหนึ่งเหตุสำคัญเลย ที่มีปัจจัยนี้ขึ้นมา เพราะ คำโกหก คำโกหกในยุคปัจจุบันนี้ มันถูกตรวจสอบด้วย ความจริง นะฮะคำโกหกที่โกหกซ้ำๆถูกเอาชนะด้วยความจริง ความจริง นะครับเกิดขึ้นทุกๆวันนะครับและประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสาเหตุที่น่าเหลือเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับจริงๆสำหรับ เหตุการณ์ที่มีการเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดว่า หลักคิดที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปเรียกว่าล่อเร่งล้ม นะครับและบ้านเมืองจะเกิดความวุ่นวาย นะครับและสุดท้ายได้มีการเขียนรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการลงประชามติไปแล้ว นะครับเป็นที่เรียบร้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้ลงประชามติไปแล้วนะ นะครับแล้วก็มีการทูลเกล้านะครับแล้วก็ให้พลเอกประยุทธ์ดำเนินการในภายหลัง นะครับแล้วก็กลับไปทูลเกล้าอีกรอบ นะครับจนเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งรู้อยู่แล้วมันจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับหนึ่งด้วยพระบารมี นะครับของรัชกาลที่เก้า สองด้วยพระบารมีของรัชกาลที่สิบและราชวงศ์จักรี สาม คือความจงรักภักดีของพี่น้องคนไทยทุกคนเลยที่ร่วมมือกันคนละน้อยและเล็กละน้อยนะครับประชาชน นะครับที่แสดงตัวและไม่แสดงตัว คนที่ปิดทองหน้าพระ และปิดทองหลังพระเป็นกลุ่มนายอินหรือไม่เป็นกลุ่มนายอิน นะครับพอเห็นความไม่ถูกต้องเห็นความไม่ยุติธรรมนะครับเห็นเรื่องไม่จริงทนไม่ได้ นะครับทำให้รัชกาลที่สิบนั้นเกิดความมั่นคงขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ผ่านมาเราพูดโอ้ยจะไม่มีแล้วผมบอกมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ วันนี้คงเป็นที่พิสูจน์ชัดเจนนะครับว่าเรามีรัชกาลที่สิบและฟันธง เราจะมีรัชกาลที่สิบเอ็ดต่อไปนะครับจวบ นานเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมุลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์ และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา